เรามาดูหัวข้อที่สองกันนะคะ ก็คือหัวข้อที่สองก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม ฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม คือก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วก็คือ เราเรียนในแง่ของความยาวส่วนโค้ง ต่อมาเราจะมาดูในแง่ของมุมนะคะ ก็คือมุมที่เราจะวัดก็คือเป็นหน่วยเรเดียนนะคะ ก็คือถ้าเกี่ยวกับฟังก์ชันตรีโกณมิติก็คือจะเกี่ยวกับวงกลมหนึ่งหน่วย เรามาดูวงกลมหนึ่งหน่วยกันนะคะ ก็คือถ้ามีมุมเซตาตรงนี้ ความยาวจะเท่ากับเท่าไหร่คะ จะเท่ากับเซตา r ทำไมจะเท่ากับเซตา r เพราะว่าจากที่แล้วคลิปที่แล้วที่เราเรียนก็คือ หาความยาวได้จากเซตาเท่ากับ s ส่วน r ซึ่งถ้าเราอยากถามความยาวก็จะเท่ากับเซตาเท่ากับคูณ r นั่นเอง ซึ่งในที่นี้จะเท่ากับเซตาเพราะว่าค่า r ของเราในวงกลมหนึ่งนี้จะเท่าจะมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นจะความยาวของเราจะเท่ากับเซตานั่นเอง ก็คือสรุปได้ว่าส่วนโค้งของวงกลมหนึ่งหน่วย ส่วนโค้งตรงนี้ที่รองรับด้วยมุมที่จุดศูนย์กลางของขนาดเซตาเรเดียนจะยาวเซตาหน่วยนั่นเอง ถ้ามุมก็ต่อให้เป็นมุมที่ติดลบก็มีค่าเท่ากันค่ะ ก็คือจะจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะจะเป็นในแง่ของความยาวส่วนโค้งของวงกลมหรือในแง่ของรองรับด้วยมุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากัน เช่นถ้า cos cos เซตาก็คือ cos ที่มีมุมขนาดเซเซตาเรเดียนนั่นเอง ถ้า cos cos pi cos pi ก็จะมีมุม cos pi จะเท่าไหร่คะ cos pi เท่ากับหนึ่งก็คือยังไงถึงแม้ pi จะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนเดิม อ่า เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งก็คือ จงหาค่าของไซน์หกสิบองศา อ่า ก็ ก็คือก่อนอื่นที่เราต้องจำก็คืออะไรคะ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เท่ากับกี่เรเดียนคะ พายเรเดียน พายเรเดียน ถ้าหกสิบองศาล่ะ จะเท่ากับกี่เรเดียน ก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลย คูณหกสิบ ตัดศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปด จะเท่ากับพายส่วนสาม อ่า เราได้แล้วคือพายส่วนสามก็คือ เราได้ค่าไซน์ ไซน์หกสิบ จะเท่ากับไซน์พายส่วนสาม ซึ่งไซน์พายส่วนสามจะเท่ากับรูทสามส่วนสองนั่นเอง อ่า ต่อไป ไปดูไปดูตัวอย่างข้อถัดไปเลยนะคะ จงหาค่าของเซกลบสี่ร้อยห้าสิบองศา สี่ร้อยห้าองศาค่ะ อ่า เซกก็คือเป็นส่วนกลับของค่าอะไรคะ เซกลบสี่ร้อยห้าองศา จะเท่ากับ ก็คือเป็นส่วนกลับของ ของอะไรคะ ของ cos นั่นเอง ซึ่ง สี่ร้อยห้า มันมีค่ามากเยอะมากใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะจัดการตัวนี้ก็คือ จัดการตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือ cos ลบสี่ร้อยห้า ครูจะแบ่งเป็นสองก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาบวกด้วย สี่สิบห้า องศา ก่อนอื่นเลยก็คือ cos ลบสี่ร้อยห้า ก็คือถ้า cos ติดลบแสดงว่าเราไม่ต้องสนใจติดลบ คือตัดทิ้งไปเลย จะได้เท่ากับ cos สี่ร้อยห้า แล้วก็จะได้ค่าตรงนี้มา ก็คือ แล้วก็คือตรงนี้เราก็จะไม่สนใจเหมือนกัน เพราะว่ามันบ่งบอกว่าครบไปหนึ่งรอบพอดี ดังนั้นเราจะเอาจะได้เท่ากับ cos สี่สิบห้า องศา ซึ่ง cos สี่สิบห้า ก็คือ cos จะเท่ากับเท่าไหร่คะ คือ cos พายส่วนสี่ ซึ่งพายส่วนสี่ ทำไมเท่ากับพายส่วนสี่ เรามาคิดต่อนะคะ ก็คือ ถ้าหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจะเท่ากับพายเรเดียน แล้ว สี่สิบห้า องศาจะเท่ากับกี่เรเดียน ก็คือพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบคูณกับ สี่สิบห้า แล้วก็ตัดตัดแล้วได้พายส่วนสี่นั่นเอง ก็คือเท่ากับ cos พายส่วนสี่ ซึ่ง cos พายส่วนสี่จะเท่ากับ รูทสองส่วนสอง โอเค ดังนั้นตรงนี้ได้แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเท่ากับ หนึ่งส่วน cos ตรงนี้เท่ากับ รูทสองส่วนสอง คือเศษส่วนสองขึ้นไปข้างบนก็คือจากเศษเป็นส่วนจากส่วนเป็นกลับเศษเป็นส่วนค่ะ ก็คือคูณสองคูณรูทสองทั้งสองข้างจะเท่ากับ สองรูทสองส่วนสอง อา ตัดได้อีก ดังนั้นจะเท่ากับรูทสองนั่นเอง ก็คือข้อนี้มีวิธีก็คือหนึ่งก็คือเปลี่ยนจากเซกให้เป็นส่วนกลับของหนึ่งส่วน cos ดังนั้นแล้วก็ สี่ร้อยห้า ลบ สี่ร้อยห้า นี้มีค่ามากใช่ไหมคะ เราก็มาลบไปอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ บวกไปเท่าไหร่แล้วก็เอาตัวข้างหลัง แล้วก็เหลือ สี่สิบห้า ทำ ทำแปลงมุมแปลงมุม สี่สิบห้า ให้เป็นเรเดียน ก็คือโดยเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วก็ได้หน่วยเรเดียน แล้วก็ได้คำตอบนั่นเอง ไปดูหัวข้อถัดไปในคลิปต่อไปเลยนะคะ